มาทรงวาดนี่เจอแต่ดาราใช่ไหมเมื่อเช้าก็เจอใช่ไหม
ก็คือย่านนี้คนเยอะทุกร้านนะทุกคนเรารอหนึ่งชั่วโมงนะ คนนั่งรอก่อนร้านเปิดอุ้ยร้านต่อไปทำไมคนเยอะอีกแล้วอะ อันนี้คือแบบไม่เคยกินเลยทุกคนแต่เห็นร้านนี้ดังมานานมากแล้วเนาะอร่อยเกินคาดอะ ของกินทรงวาดก็เยอะดีหลากหลายดีคนเยอะอีกแล้วเอาจริงปะแบบไม่เคยคิดว่าคนมันจะเยอะขนาดนี้ <laughs> เธอเราไปอยู่ไหนมาเราอยู่กรุงเทพหรือเปล่า
จมูกพาไป พากินร้านเด็ด ร้านนั้นไม่เคยพลาดพาความอร่อยครบจบ ท้องมันร้องจมูกมันได้กลิ่น พาคุณไปทุกที่อร่อยอิ่มไม่ผิดหวัง
พี่เคสไปตัดผมมาแล้วพี่เคสอะถามช่างว่าเอาทรงอะไรดี
ช่างบอกว่าทรงวาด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 
<laughs> เราก็เลยมากันที่ทรงวาดนั่นเองเย้
ทรงวาดแล้วไง
<laughs> สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจมูกพาไป
ไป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 
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ทรงวาดนะเออเดี๋ยวนี้ใครๆก็ต้องมาเช็คอินทรงวาดกันปะคือตอนนี้กำลังฮิตมากนะแบบมาถ่ายรูปเดินเล่นเออเหมือนมันมีแบบที่ paint paint street art ให้ถ่ายรูปสวยๆเต็มเลย
ที่ถ่ายรูปชิคๆเยอะ
ใช่แต่ว่าจุดประสงค์หลักของเราวันนี้ก็คือจะพามาตะลุยกินทรงวาดทั้งซอยแบบจุกๆ
กิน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 
<laughs> เธอพร้อมกินหรือยังวันนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวบอกการเดินทางก่อนการเดินทางก็สามารถนั่ง
พร้อมแล้ว
เอ็ม อาร์ ที อ่ะมาลงสถานีวัดมังกรได้เลยนะออกทางออกหนึ่งตรงถนนแปลงนามแล้วก็เดินต่อมาประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย เมตรก็จะถึงแต่ว่าถ้าขับรถมาเอ้ยลานจอดเยอะมากก็คือแบบลานจอดรถช้างลานจอดรถโรงเรียนเผยอิงสันเจ้าลานจอดรถแป้งมันอะไรอย่างเงี้ยก็คือชั่วโมงละประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ไม่เกินนี้แต่ละที่จะไม่เท่ากันนะโอเคก่อนจะพาไปตะลุยกินวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะ <laughs> จะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆ
กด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  ใครที่ดูมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะ
ใช่ฝากกดด้วยนะเห็นขึ้นมาบ่อยคิดว่ากดแล้วไงเออเช็ค่ดูนิดนึง
ใช อืม
<laughs> โอเคถ้าพร้อมกันแล้ว ตามกินไปกันเล
ตามกินไปกันเลย
ย ร้านแรกอ่ะต้องรีบไปนะเพราะว่าเขาบอกว่ามันแบบฮิตมากไม่รู้ตอนนี้คนเยอะหรือยังสิบโมงร้านเปิดแล้วด้วยไป ข้ามถนนไปก่อนดีกว่า วันนี้แดดร้อนมากแยงตาสุดๆอาจจะไม่ได้เห็นสายตาอันหวานแววของเรา
ไม่ใส่แว่นไม่ไหวจริงๆใครก็อยากเห็น
<laughs> โอเคเดี๋ยวพาเนี่ยตรงไปร้านแรกตรงอย่างเดียวถึงเลยร้านอยู่ฝั่งขวาเนี่ยแหละมันจะเดินยากนิดนึงนะเพราะว่า
โอ้เดินยังไงอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวกลับให้ดู
เออ
<laughs> เฮ้ยเราเจอทางตันแล้วเธอทำไงดีทำไงดีทำไงดี
อ่ะอ่ะ
โอเค รอดแล้วนะทุกคนนี่ กลับมาสู่สภาพปกติ <laughs> คือเขาแบบจะแบบเป็นที่ขายของขายอะไรด้วยนะมันเลยจะแบบ
ดูตรงนู้นดูตรงนู้น ดูดิเขาถ่ายอะไรกันอยู่เต็มเลย
ไหน โอ๊ย
อะไรเนี่ย
ใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยว่าคือใคร
จริงๆเธอใส่เสื้อดำเธอไปเนียนเข้าแก๊งเขาได้นะ
จริงไหม เขาน่าเขาน่าจะไล่ฉันออกจากแก๊ง <laughs> เมื่อกี้ไม่รู้เขาถ่ายอะไรกันนะทุกคน ไม่รู้จักอ่ะ <laughs> ไม่รู้ใครรู้จักหรือเปล่า ถ่ายเห็นป่ะเมื่อกี้ แต่วันไกลเนาะ
อืมไกลไม่น่าเห็นหรอก
เพราะว่าเขามาเป็นแบบเกือบสิบคนเลยป่ะแล้วก็ไม่แล้วก็มีทีมงานอีก
ยี่สิบคนนะทีมงาน
อืม มันกำลังฮิตไงป่ะ เดี๋ยวเราพาไปร้านแรกจ้ะ
เออแสดงว่าย่านนี้ฮิตจริงๆ
เฮ้ย อยู่ไหนอะ อ๋อ ยังไม่ถึงเหรอ <laughs> โอเค เดี๋ยวพาไปเจอกันที่ร้านเลยดีกว่า ถึงแล้วนะนี่ร้านอุไรห่านพะโล้ทรงวาดนี่เราโทรมาจองห่านไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะเลยดีกว่าว่าว่างหรือเปล่า นี่เราต้องหยิบบัตรคิวด้วยนะ เพราะตอนนี้ร้านเพิ่งเปิดแต่ว่าโต๊ะเต็มแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะ หนูชื่อแป้งนะคะ
สวัสดีครับผม
พี่ชื่ออะไรคะ
วันชัยครับ
พี่วันชัย พี่วันชัยเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
รุ่นที่สามครับ
อุ้ยเปิดมากี่ปีแล้วคะอย่างนี้
ตั้งแต่อาก็ประมาณหกสิบกว่าปีแล้วครับ
อุไรห่านพะโล้นี่มีเคล็ดลับอะไรหรือเปล่าคะ ความอร่อยลูกค้าถึงนั่งรอตั้งแต่ยังไม่เปิดร้านหนูเห็น
ก็แบบความปราณีตนะครับผม
<laughs> อืม
แม่เขาก็สอนบอกว่าอ่าทำอะไรก็เหมือนกับที่เราทำกินเองครับ
กินยังไงก็คือขายแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืม โอเค อันนี้เดี๋ยวเราไม่กวนพี่วันชัยแล้วดีกว่าสับห่านไม่หยุดเลย <laughs> ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
มาถึงปุ๊บอะให้หยิบบัตรคิวก่อนเลย แล้วก็ให้ค่อยมานั่งที่โต๊ะถ้ามีโต๊ะ แต่ถ้าไม่มีโต๊ะก็รอก่อน แล้วก็พอถึงคิวเดี๋ยวเขาจะให้เราสั่ง เรารอหนึ่งชั่วโมงนะ เรามาตอนสิบโมงเราได้คิวที่สิบสี่ คือคนสั่งกลับบ้านอะเยอะมาก
อืม
คือบางคนสั่งเป็นแบบเป็นตัวตัวเออ
ใช่
สั่งจานเล็กมานะสองร้อยห้าสิบบาท
หิวมาก
อืม หิวมากใช่ <laughs> อืม
สมมงไหม
อร่อยสมมงอยู่นะ ก็คือห่านเขาอ่ะไม่มีกลิ่นสาบไม่มีกลิ่นเหม็นเลยเธอเคยกินห่านปะ
อืม
คือแป้งอ่ะเคยกินตั้งแต่แบบเด็กๆแต่แบบนานมากแล้วจำรสชาติไม่ได้อ่ะเออเรียกว่าครั้งนี้ถ้าแบบเอาจริงก็ครั้งแรกละกันเพราะตอนเด็กจำอะไรไม่ได้เลย
ครั้งแรกเหมือนกันนะ
เอออร่อยเลยนะ คือแบบนุ่มแล้วก็หนังอ่ะมีความแบบหนึบๆปะเนาะนิดนิดนึงแล้วก็น้ำพะโล้เขาอ่ะจะบอกว่าน้ำพะโล้เขาอร่อยมากเข้มข้นแล้วก็แบบกินคู่กับพริกน้ำส้มที่ร้านคือแบบจบเลย
อืมใช่ ได้เคี้ยว ขอลองเลือดหน่อย
อืมอ่ะ
หน้า
เธอลองเลือดขอชิมด้วยนิดนึง
อืมอืม
อืม เฮ้ยมันไม่เหมือนมันไม่เหมือนเลือด
อืม
คือตอนแรกไม่ได้คิดนะว่าเลือดมันจะแตกต่างนึกออกว่าทุกคนเฮ้ยแต่เลือดมันมี
อืม
ความมันเหรอ
มันเบาๆใสๆแบบ
อืม ใส่ <laughs> อธิบายไม่ถูกทุกคนแต่ว่ามันไม่มันไม่เหมือนพวกเลือดไก่อะไรที่เรากินเนาะเออที่เลือดอร่อยมากอร่อยแนะนำให้มาถึงปุ๊บหยิบบัตรคิวก่อนเลยเดี๋ยวไปเจอกันร้านต่อไปรีบกินก่อนตอนนี้ร้านวุ่นวายมาก <laughs> ใช่
ว้าว เออ ใช่ไม่เหมือนเลย อร่อยเลยอ่ะ ใช่ ร้านอื่นก็น่าจะเป็นอย่างนี้ยแหละ
อร่อยสมมง
สมองสมอง
ไป ร้านต่อไป ร้านต่อไปก็คือเนี่ยออกจากมาอุออกออกจากมาออกมาจากอุไรเลี้ยวซ้ายปุ๊บถึงเลยนี่โรงกลั่นเนื้อ มีคิวไหมเขาเปิดยังเปิดแล้ว <laughs> เปิดเลย <laughs> ถึงแล้วนะโรงกลั่นเนื้อปักเข้ามาเข้ามาอุ้ยหอมมาก เราสั่งมาเป็นเกาเหลาเนื้อตุ๋นคุ้มค่าชามนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นสดชิ้นเปื่อยเหมือนเดิมทุกร้าน <laughs> แต่เขาก็มีเครื่องในให้เลือกนะใครกินเครื่องในก็สั่งได้ชิมซุปก่อนเลยละกันเพราะว่าอยากชิม
ใช่ สมชื่อแล้วโรงกลั่นเนื้อ เป็นไง
<laughs> เฮ้ยซุปเขาหอมอ่ะหอมแบบ มันเป็นกลิ่นที่ไม่ไม่ได้กลิ่นจากร้านอื่นอ่ะ
เอ๊ะ
แบบไม่ไม่เคยกินไม่เคยได้กลิ่นเนี้ยเค็มกำลังดีกลมกล่อมนะทุกคน
ไม่เชื่อหรอก อืมก็คือตะเกียที่เห็นข้างหน้าเขาเอาเนื้อกั่นใส่ลงไปแล้วเขาก็ค่อยๆรีดกั่นลงมาทีละหยดทีละหยด
กันเนาะจริงวะเนี่ย เขาพูดคำว่ากันเนาะเลยเธอพูดเอง
บ้าได้ไง
<laughs> อันนี้เธอโกหกใช่ไหม
โกหกสิ
<laughs> นึกว่าเรื่องจริง
ก็อยู่ในหม้อเฉย
เอ้ยแต่ซุปหอมมากทุกคนแล้วก็แบบกลมกล่อมเนาะ
ๆอืม
นี่ ชิ้นใหญ่ๆเลยนะ อืม ไง
อืม
อร่อยมาก
อืม
เฮ้ยแบบอร่อยเกินคาดอะ
อืม
เนาะ นะ อร่อยเกินคาดปะ
อืม
อันนี้คือแบบไม่เคยกินเลยทุกคนแต่เห็นร้านนี้ดังมานานมากแล้วเนาะ <laughs> เออเจ้าของร้านเขาเป็นร้านเดียวกับเก่าปะ
ใช่
เก่าที่เราไป <laughs> ปากเลอะเก่าที่แบบ เก่าที่เราไปรีวิวข้าวต้มปลาเก๋าอะทุกคนเออเขาเป็นเจ้าของเดียวกัน
อืมใช่ ใครยังไม่ได้ดูไปดูได้นะปลาเก๋าตัวเท่าน้องแป้ง
เฮ้ย จริงเนื้อนุ่มมากนุ่มแบบละลายปะแบบ
อืม แล้วตะกี้เขากินชิ้นติดมัน
เข้าปากปุ๊บคือแบบ อย่างเงี้ย
บุ๊บลงมาเลย อืม
อย่างเงี้ย <laughs> คือมันแบบมันไม่ต้องใช้มันไม่ต้องใช้แรงเคี้ยวเลยอ่ะอืมดีจังเลยอ่ะ
เหมือนเป็นฟองน้ำเหรอ
เออฟองน้ำเอ้ย
เออ
<laughs> ไม่ใช่ทำไมเธอเทียบเนื้อกับฟองน้ำเนื้อสดเขาก็ดูน่ากินนะเนี่ยเล็งมาตั้งแต่เมื่อกี้แหละตอนถ่ายรูป อืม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 เนื้อก็ยังอร่อยอ่ะนุ่มมาก
เห็นฝั่งตรงข้ามร้านเขาเป็นโรงกลั่นหมูถ้าใครไม่กินเนื้อก็ไปกินหมูได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่เขามีหลายร้านอร่อยมาก มากินกันได้เขามีหลายเมนูมีก๋วยเตี๋ยวมีก๋วยเตี๋ยวแบบเป็นไก่ฉีกอะไรก็มี อร่อยทุกอย่างน้ำซุปเลิศ
อร่อยจริงอันนี้
เดี๋ยวไปเจอกันร้านต่อไป
โอเค
อร่อยจริงนะทุกคนร้านเนี้ยโรงกลั่นเนื้อไม่เคยกินเลยเราตกเทรนเกินไปไหมอ่ะฝั่งนี้เขามีโรงกลั่นหมูก็คือใครไม่กินเนื้อก็ไปกลั่นหมูกันได้ <laughs> คาเฟ่เยอะจังเลยแถวนี้ เราไม่เคยมาย่านนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวอ่ะทุกคนอุ้ยร้านต่อไปทำไมคนเยอะอีกแล้วอ่ะ
แต่ไม่
<laughs> แป๊บนึงนะ ดูดิ คนเยอะอีกแล้ว เนี่ยข้างร้านกูหลงเป่าใช่ปะเขาจะมีแบบเพ้นลายอันนี้คืออะไรหมันโถปะหรือซาลาเปา <laughs> ดูไม่ออกมันก็ออกแนวเหมือนซาลาเปานะเพราะมันมีจีบจีบอ่ะเออเนี่ยน่ารักดีเราไปถ่ายรูปได้อืมถ่ายตรงนี้ น่าจะเป็นซาลาเปาอ่ะเนาะใช่ไหมเพราะว่ามีหน้าน้อนยิ้มอยู่ <laughs> น่ารักนะ อันนี้ก็ซาลาเปาปะ <laughs> เขาว่ามันก็คล้ายๆกันอยากถ่ายถ้วยไหนก็หุ้ยตรงนี้น่ารักจังเลยอ่ะแบบมันดูแบบเป็นแบบโบราณโบราณอ่ะ
นั่นคือโบสถ์
มันคืออะไรอ่ะ
นั่นคือโบสถ์ปะ
ไม่มัสยิด
อ๋อเหรอ
เออเนี่ยเขาเขียนอยู่ ซาลาเปาเขาลูกเท่านี้นะทุกคน <laughs> เราคิดว่าลูกใหญ่ไม่กล้าสั่งเยอะใช่ป่ะ <laughs> เดี๋ยวไปดูกันว่าแบบอบแล้วจะหดหรือเปล่า เดี๋ยวดูกันว่าน่ากินขนาดไหนต้องรอประมาณห้านาทีสิบนาทีพี่เขาบอกแต่คนเยอะมากข้างในปั้นกันมือเป็นระวิงนี่ปั้นกันทั้งครอบครัวเลยนะเมื่อกี้ <laughs> แล้วแป๊บนึง
A few moments later.
หิว วันนี้ฉันจะอิ่มไหม
A few moments later.
สั่งมาแล้วนะเราสั่งเป็นซาลาเปาอบสามลูกเจ็ดสิบห้าบาทก็คือลูกละยี่สิบห้าบาทเลือกไส้อะไรก็ได้เราสั่งมาเป็นอะไรนะหมูสับหมูแดงแล้วก็เผือกกวน เราจะรู้ได้ไงว่าอันไหนคืออะไร <laughs> หมูแดงมีจุดแดงหมูสับไม่มีจุดซาลาเปาอบไส้อะไรไม่รู้บิให้ดู <laughs> อ่าไส้หมูแด
โอ้ดูดีมากเลย
ง ไส้อบต้องสั่งขั้นต่ำสามลูกนะอ้ายอารมณ์นะหมูแดงของฉัน อืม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 
หึ
อืม
หึ
อืมอืม
ฮะ
เดี๋ยวก่อน แป้งเขาดีอ่ะทุกคนแล้วคือแบบ มันหนึบอ่ะแป้งมันมีความหนึบแล้วคือแบบพอเอาไปอบใช่ปะข้างนอกมันกรอบอย่างเงี้ยตูดมันก็กรอบข้างในมันแบบยิ่งนุ่มหนึบอ่ะกรอบนอกหนึบในอ่ะเฮ้ยอร่อย
ฮะ
ฮะ
เคยได้ยินแต่กรอบนอกนุ่มใน
เฮ้ยแป้งเขาดีจังเลยอ่ะ อืม อร่อยเลย ดูตูดดิชอบแบบตูดซาลาเปาที่มันกรอบๆอ่ะทุกคนมันแบบมันรู้สึกอร่อยอ่ะบิเลยอันนี้ไส้หมูสับนะแน่นอนคิดว่าใช่เพราะว่า เพราะว่าไม่มีจุด เป็นหมูสับไข่เค็ม
มันมีเพื่อนเต็มเลย
อืม อืม แป้งอร่อย ทุกคนแบบร้านนี้คือแป้งอร่อยมาก <laughs> เราสามารถกินแป้งจี่อย่างเงี้ยเปล่าๆได้เลยอ่ะคือไส้ไม่ได้ไม่อร่อยนะไส้อร่อยมากเหมือนกันแต่ว่าแป้งดีมากซาลาเปาร้านนี้แนะนำให้สั่งแบบอบไปเลยนะอร่อยจริงอันนี้ไส้เผือกไส้หวานไส้เดียวที่เราสั่งมา บิให้ดู เฮ้ย อืมไส้เผือกดูดีจังเลยสายเผือกอย่างเราจะพลาดได้ไงอุ้ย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  อืมอืม เฮ้ยไส้เผือกอร่อยมากหวานน้อยเนียนได้อะไรคือแป้งเขาดีจังเลยเขาทำยังไง <laughs> อืม อร่อยมาก เพื่อนเต็มเลย อร่อยมากมากินกันได้แนะนำให้สั่งแบบอบอร่อยจริงแล้วเดี๋ยวไปร้านต่อไปร้านต่อไปพาไปกินอะไรแบบเย็นๆพี่เคสนี่จะกรีดร้องแล้วนะร้อนมาก <laughs> เจอกัน
เพื่อนเต็มเลย
อัดแล้วเหรอ
พร้อมก็ไป
หน้าใหญ่
หึ
ไป
อะไรล่ะ
ร้านเมื่อกี้คนแบบเยอะมากอะทุกคนทีหลังฉันจะมาเช้าๆฉันจะซื้อซาลาเปาอบกลับบ้านซาลาเปาอบอร่อยมาก
ร้านเมื่อกี้อร่อยจริงนะ
อร่อยจริงๆนะเออชอบมากแต่แบบเออถ้าสั่งแบบอบรอนานนิดนึง
ชอบมากเลย
นี่เดี๋ยวพาไปร้านต่อไปกันนะร้านต่อไปจะต้องเข้าซอยนิดนึงนี่เข้าซอยอะไรไม่ใช่
ถึงแล้วเหรอ โอ้
<laughs> นี่เดี๋ยวเอาให้ดูร้านมีป้ายอยู่ข้างหน้า ตึ้นถ่ายยังไงอะ
นั่นแหละ
นี่แล้วเดี๋ยวเราก็เดินเข้าซอยนี้กันนะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ว่าร้านเขาอยู่ไหนนะแต่เขามีป้ายบอกตรงเข้ามานิดนึงในนี้รู้สึกแบบเย็นมากนะแบบเหมือนหลังคามันบังแดดถึงแล้วเดินเข้ามานิดเดียวไอศครีมเกาลัดหนูลี่นี่ตึ้น นี่ร้านเขาจะเป็นแบบเหมือนบ้านแบบนี้นะเห็นไหมมีป้ายอยู่ด้วยสวัสดีค่ะ <laughs> ตั้งทานไอติมได้เลยใช่ไหมคะโอเคค่ะมีเมนูไหมคะอ๋ออันนี้ เราสั่งมาแล้วนี่มีถ้วยเล็กถ้วยใหญ่นะอันนี้ถ้วยเล็กห้าสิบบาทถ้วยใหญ่หนึ่งร้อยก็คือมีสามรสกะทิกาแฟช็อกโกแลตแต่พี่เขาแนะนำกะทิเราก็เลยสั่งกะทิกินเลยดีกว่าแล้วก็เขามีอันนี้ ขนมปังรูปดาวกับรูปปลามาให้โรยสองตัว
เขาแอบกินไปแล้ว
<laughs> ไม่มีแค่สองตัว
หมายถึงเนี่ย
<laughs> อืม
มันเข้ากันเนาะ
มันเป็นเกาลัดแช่แข็งอะแบบแข็งแบบแช่เย็นไม่ใช่แช่แข็งไม่ถึงกับแข็งแช่เย็นมาเนาะ อืมแล้วก็กะทิแบบมันๆดีอะทุกคนกะทิหวานมันเลยนะมากินกันได้พี่เขาอยู่ในซอยนี่แหละมีป้ายบอกอืมแต่
อืม บรรยากาศดีนะ
บ้านเขาเขาแบบเขาขายในบ้านอะอืมแล้วก็เงียบๆสงบสงบ
อืม
เมนูเขาเยอะมากนะดูดิ <laughs> ล้อเล่นนะจริงๆมีอยู่สามเมนู
เอ้าเอ้านี่เขานึกว่าเมนูไม่เหมือนกัน กำลังจะถามเลยว่าเมนูอะไรบ้าง
<laughs> โดนหลอกโดนหลอก โอเคเดี๋ยวขอไปกินก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปเจอร้านต่อไป เดี๋ยวพาไปร้านต่อไปกันแต่ว่าจะเดินย้อนกลับไปนะเพราะว่า เรา ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปร้านต่อไปเดินย้อนกลับไปทางอุไรเมื่อกี้อืม
ร้านต่อไป
ไปเฮ้ยเดี๋ยวนี้แบบร้านตรงนี้มันเยอะมากเลยอะแบบเราไม่เคยมาเลยอะแบบหรือเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้เยอะเท่านี้แต่ว่าช่วงนี้เขากำลังเพิ่งเปิด
เดี๋ยวเขาเปิดมานานแล้ว แต่เรานี่แหละที่ไม่รู้เรื่อง
<laughs> แต่เราไม่รู้ใช่ป่ะไปอยู่บ้านนอกคอกนาอยู่บนเขามาหรือเปล่า <laughs> คนยังแบบเออแต่ตอนนี้ก็ต้องยิ่งเยอะป่ะคนนะเพราะว่าตอนนี้เที่ยงครึ่งนะทุกคน <laughs> โต๊ะยาวไปนี่แล้วสามเมตร <laughs> จำได้เมื่อกี้เจอเจอคุณลุงคนหนึ่งเขามามาตอนที่เรานั่งกินอยู่อะเนี่ยเขาเพิ่งขึ้นรถกลับบ้านไปนะ <laughs> สองชั่วโมงได้ปะ เนาะ
เออ
นานมาก <laughs> รถติดมากนะทุกคนดูดิแบบคือเหมือนพอยิ่งสายอะรถก็ยิ่งติดป่ะเพราะว่าคนมาเยอะมากเลยนะ เอาจริงป่ะแบบไม่เคยคิดว่าคนมันจะเยอะขนาดนี้ <laughs> เธอเราไปอยู่ไหนมาเราอยู่กรุงเทพหรือเปล่า <laughs> คือมันมีที่ให้ถ่ายรูปอะเยอะมากเลยนะถ้าคนถ่ายรูปเก่งๆอะเนาะน่าจะสนุกเพราะว่ามันสวยดี
อืม
อันนี้เขาคืออะไรเหรอมันเดินเข้าไปได้เหรอ
เออทำไมทุกคนเข้าไปคืออะไร
นั่นน่ะดิเราลองเข้าไปดูไหม <laughs> ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรแต่เห็นคนเข้าไปเยอะดีแป๊บหนึ่งข้ามถนนก่อน
เข้าไปปะล่ะ ไปเด็ก ระวังมอไซค์
อ๋อมันก็มีคาเฟ่อะถูกมันก็มีคาเฟ่แล้วก็ เนี่ยเขาเชิญชวนให้ทำอะไรอยู่สักอย่าง มันมันก็คือเป็นซอยที่มีคาเฟ่นะทุกคนมีเนี่ยมีคาเฟ่ช็อกโกแลตมัทฉะอุ้ยแต่แบบมันดูคลาสสิกดีอะ ขอบคุณค่ะ
เจอเจอในนี้แบบ
นี่อ่ะ
แบบว่าแบบร้อน
อันนี้พี่เขาให้ชิมนะโอ้ยร้อนจริงนะ
ค่อยๆครับเดี๋ยวปากพองนะคะลองดูค่อยๆจิบ
อืมอุ้ยหอมนะอุ้ยหอมเด้อ อืมหอมอยู่นะชิมไหมแต่ร้อนมาก ได้ค่ะวันนี้หนูกินหลายร้านเดี๋ยวไว้มาอีกรอบ ค่ะ เอามาตอนเย็นไม่ไหว โอเคขอบคุณค่ะ เปียกแล้ว ในนี้ก็คือแบบมีคาเฟ่ช็อกโกแลตชาเขียวแล้วก็เนี่ยมีร้านพี่เขาเมื่อกี้นะขายชาอูหลงแล้วก็พวกพุดดิ้งนมแต่วันนี้เรามี list อยู่นะเราจะไขว้เขวไม่ได้เดี๋ยวท้องเราจะแตกก่อนทรงว่าเดี๋ยวต้องมีรอบสองเออคาเฟ่เยอะมากแล้วก็แบบมีร้านขายพวกแบบของแบบคลาสสิกคลาสสิกอ่ะเออน่ารักดีเห็นคนเข้าไปซื้อกันมาเดี๋ยวเราไปจุดมุ่งหมายของเราดีกว่าออกนอกลู่นอกทาง <laughs> เย
เจอ้ เจอยูทูบเบอร์ที่ติดตามมานานครับลุงคุณลุงมาตินกับคุณมิ้ง
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดีใจเขินด้วย
ดีใจ
ดีใจที่ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
โอเคแค่นี้ครับ
ตื่นเต้นจังเลยเมื่อกี้อ่ะ
กดอย่างนี้นี่กดแล้ว
กดแล้ว
ตื่นตื่นเต้นทำอะไรไม่ถูก
ว่ามันเจอแบบไม่ทันตั้งตัวแล้วแบบเราดูเขาบ่อยมากแบบเออเพราะเขาก็ชอบไปกินอย่างเงี้ยเนาะแล้วเขาก็กินแบบกินกินรัวๆเลยกินคนเดียวด้วยนะ
ตามเขามาแบบนานมาก ใช่ เขากินเก่งมากใช่
เออ
แล้วก็ไปกับพี่ผู้หญิงเนี่ย
เขาชื่ออะไรนะ
เขาชื่อพี่มิ้ง
อ๋อพี่มิ้ง
แอบแอบเดามานานแล้วเขาน่าจะเป็นคนไทยหรือเปล่า
ใช่เขาเป็นคนไทยสิเราเรายังคุยกันอยู่เลยว่าเขาน่าจะเป็นคนไทยเออ
เออใช่ใช่ นึกว่าเขาแบบพูดไทยได้เฉยไง
ตื่นเต้นมาก
มาทรงว่านี่เจอแต่ เจอแต่ดาราใช่ไหมเมื่อเช้าก็เจอใช่ที่เขาถ่ายกันเยอะมีแต่คน
ไม่รู้ใครนะเมื่อเช้าเออแบบดูเป็นแบบ
ดังมา อืม ข้ามถนนกันไหม
ดาราสมัยใหม่ไหมเราไม่รู้จัก
อืม
<laughs> เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้ก็ได้นะไปอ้อมยุคเรารู้จักแต่อะไรดีอะแบบพี่เบิร์ดเหรอ
โอเค โหพี่เบิร์ดเลยอะพี่เบิร์ดนี่ยุคพ่อแม่เราปะ
พี่เบิร์ดอะไรอย่างงี้หรอแบบไม่รู้ไม่รู้จักอะ ร้านที่เราจะไปกินต่อไปก็คือเป็นร้านที่แบบอยู่ข้างศาลเจ้าอ๋อรู้แล้วตรงเนี่ยโรงเรียนเผยอิงอยู่ในซอยนี้เลยใกล้ๆเนี่ยทรงวาด Coffee Roaster ที่ทุกคนโปรดปรานเฮ้ยเขาขายไหมนะ ตรงนู้นหรือเปล่าแป๊บนึงอันนี้ร้านน้ำไม่ไม่ฉันนึกว่าเขาแบบไม่อยู่แต่ว่าเขาน่าจะน่าจะเป็นร้านนั้นแต่ว่าเขาหมดหรือยังไม่รู้เดี๋ยวไปดูก่อนนะ สวัสดีค่ะยังมีไหมคะอ๋อโอเคค่ะหนูนั่งตรงไหนได้บ้างคะ
ไป
นี่ร้านจินฟงกระเพาะปลาชามโปรดนะจะเลยเลยของทรงวาด Coffee Roaster เข้ามานิดนึงก็ถึงแล้วนี่หาง่ายแน่นอนอยู่ริมริมกำแพงแบบนี้ <laughs> เอาเป็นกระเพาะปลาชามนึงก่อนก็ได้ค่ะ อากาศร้อนมากนะทุกคนแบบวันนี้ลืมพกพัดลมมาด้วยอ่ะถ้าสปอนไม่เข้าฉันก็ไม่พกละ <laughs> โอเคเราสั่งกระเพาะปลามาชามหนึ่งเจ็ดสิบบาทก็คือมีไข่นกกระทาเลือดแล้วก็ไก่นะแล้วก็ใส่เส้นหมี่ด้วยแบบผัดแห้งก็มีข้าวผัดหมูอะไรก็มีเนี่ยเห็นคนมาสั่งแต่กระเพาะปลาเขาหอมมากเลยนะ
อ๋อเนี่ยเขาผัดเยอะได้ยินเสียงปะ
ใช่ใช่จริงๆอยากกินกระเพาะปลาผัดแห้งด้วยแต่ว่าวันนี้กินหลายร้านแล้วเดี๋ยวหงายหลัง <laughs> อืม อุ้ยกลมกล่อมอยู่นะขอกินกระเพาะปลาคำหนึ่ง <laughs> อุ้ย ร้อน
โทษทีนะพอดีฉันยังอยู่ในพะวงที่ตื่นเต้นดีใจเจอ
<laughs> จะไม่น่าใช่เลยดูไม่ค่อยมีสติเมื่อกี้
<laughs> ยืดเด๋อมากเลย
เดินดาวหรือเปล่านะ
เพราะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
ตื่นเต้นเนาะ
<laughs> โอ้
แบบเป็นคนที่เราติดตามมานานอะเราไม่คิดว่าจะเจอเขาที่นี่อะ
ตามมาหลายปีมากนะ
อืม
เมื่อก่อนเราชอบดูยูทูบเบอร์แบบเป็นต่างชาติแล้วก็แบบเราจะได้เจอร้านแปลกๆในไทยเออเพราะ
ใช่ เพราะส่วนใหญ่ต่างชาติอะชอบเจอเออชอบเจอร้านดีๆยิ่งกว่าเราอีกนะไม่เพราะเขาเดินมาแบบเขาไม่ได้แบบดูโพยอะไรแบบเราอะ
พวกเนี้ยเขาเดินตามซอยเนาะ เออ ใช่
อร่อยปะแต่ร้อน <laughs> กระเพาะปลาร้อนนะทุกคน
โอ้ อืม
อร่อยเลย เนาะ
อร่อย
ฉันชอบกินกระเพาะปลาใส่เส้นหมี่ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมแบบมันเข้ากันดีอะเออเจ้านี้ก็มากินกันได้นะอยู่ในซอยกินง่ายๆเขาขายกระเพาะปลาเองด้วยอืม
อืม ใช่กินง่ายๆโตไว
มาม่าน่ารัก ใช่ <laughs> อร่อยตามมากินกันได้เดี๋ยวเจอกันร้านต่อไป
ๆจิกกัน
กินเสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปร้านต่อไปมาม่าบอกว่าเมื่อก่อนตรงนี้ไม่ได้เป็นคาเฟ่อะไรอย่างนี้นะก็คือแบบ
อืมเป็นทุ่งนา
ไม่ใช่
ไม่ปั๊ม
เป็นแบบ
มา
ขายหอมขายกระเทียมขายแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบพวกทำอาหารอ่ะเออแต่เดี๋ยวนี้แบบเยอะเลยอ่ะแบบคาเฟ่ร้านอาหารเยอะหอมอะไร
ซื้อไหมล่ะหอม ซื้อหอมไหม
<laughs> ป่ะเดี๋ยวเราพาไปร้านต่อไปกันดีกว่า มันร้อนมากวันนี้ป่ะเดี๋ยวเราตรงไปสุดทางนั่นเลยก็จะถึงร้านต่อไปที่เราจะพาไป ตามมา ตรงนี้ค่ะอุ้ย <laughs> พี่เคสชอบถ่ายหน้าใหญ่ๆอย่างเงี้ย ไม่ได้นะหน้าใหญ่ไปทางไหนอะ
เนี่ย
ตรงนี้เหรอ ทางลึกลับอีกแล้วดูทางลึกลับอีกแล้วมืดตึ๊บตื่นเลย เข้าไปแล้วเหรอ ไม่ใช่ เธอหลอกฉัน นึกว่าอดกินแล้วเนี่ย
ยังไม่ได้พูดเลย
ถึงแล้วร้านขนมจีบอาเหลียงนี่เดี๋ยวสั่งก่อนเอาขนมจีบหมูหนึ่งชุดค่ะราดเลยค่ะ สั่งมาเป็นขนมจีบหมูสี่สิบลูกไม่ใช่ <laughs> แป๊บหนึ่งสิบลูกสี่สิบบาทก็คือลูกละสี่บาทแล้วก็มีไส้กุ้งไส้อะไรด้วยนะไส้กุ้งน่าจะสิบลูกหกสิบบาทแล้วก็มีแบบผสมเดี๋ยวชิมเลยดีกว่าหอมอ่ะอุ้ยน้ำจิ้มเขาดูหอมอ่ะทุกคนอืมอืมน้ำจิ้มเขาหอมอะไรสักอย่างแต่แป้งไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ <laughs> กลิ่นมันเหมือนอะไรสักอย่างทุกคนไม่ได้พริกดองปะใช่ปะไม่รู้อะแต่ว่าอร่อยนะทุกคนอุ้ยอืมอร่อย
ไหนมากินบ้างสิอืม
เวอร์เวอร์ยังไม่ได้เคี้ยวเลยอร่อยนะมันจะเนื้อแน่นๆเนาะแป้งบางเฮ้ยมันมันเด็ดที่น้ำจิ้มอยู่นะร้านเนี้ยน้ำจิ้มเขาอะ
อืม อร่อยอ่ะ
อืม
เฮ้ยเอาอีกอร่อยอ่ะ
อืมอร่อยจริง
ตอนแรกที่เกียจเดินมานะอร่อยจริงว่ะต่างชาติเยอะ
ต่างชาติเยอะจริงทรงวาดอร่อยมากินกันได้ดูดิลูกค้าซื้อไม่หยุดเลยนะแบบซื้อกันคนละแบบเป็นสิบสิบลูกเลยอะขนมจีบอาเหลียงขอตัวไปกินก่อนเดี๋ยวไปปิดจบกันเนาะอันนี้ร้านสุดท้ายแล้ววันนี้แบบอิ่มแบบธรรมดาทุกคน
โอเค
วันนี้ก็ปิดจบเลยดีกว่าทรงว่าก็คนเยอะดีนะทุกคน
อืม อืม
<laughs> แนะนำให้แบบถ้าแบบอยากมากินแบบหลายๆร้านแล้วแบบไม่ต้องรอนานอะแนะนำให้มาเช้าๆแบบร้านส่วนใหญ่บางร้านเขาก็เปิดกันตั้งแต่แปดเก้าโมงเลยเนาะเออแต่อย่างวันนี้เรามาเรากินอุไรเนาะร้านแรกก็คือแบบเริ่มสิบโมงแล้วอะ
อ๋อ ก็กินเวลาไปก็ชั่วโมงกว่าแล้วอะ
เอออุไรนานจริงต้องใช้ความอดทนแต่เห็นคนเขาบอกว่าตอนเย็นน่ะมันมันคนไม่รอนานเท่านี้นะอืมก็คือย่านนี้คนเยอะทุกร้านนะทุกคน
นานเกิน อืม รอนานมาก
<laughs> กินเวลามากๆอืม
อืม
แนะนำให้ไปซื้ออะไรแบบเดินเล่นกินก่อนเลยถ้าอยากกินอุไรใช่ไม่งั้นก็ต้องมาตั้งแต่แบบร้านเปิดแต่ก่อนแต่มาร้านเปิดก็คนนั่งรอก่อนร้านเปิดนะเออ
ใช่ อืม เออใช่
<laughs> ไม่รู้ว่าต้องมากี่โมงเออแต่ว่าอยากลองก็มาได้ของกินซอยของกินทรงวาดก็เยอะดีหลากหลายดี
อืม ใช่
นักท่องเที่ยวเยอะสนุกดีวันนี้แต่ว่าอิ่มแบบเบาๆนะเออไม่ไม่ได้แบบกินอะไรหนักมากวันนี้สบายสบายร้านอร่อยติดจมูกในวันนี้ตึดึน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 กูหลงเปาเย่คิดเหมือนกันไหมเงียบ
หลายๆร้านอร่อย ก็อยู่ๆก็บอกเลย
อ้าว
นึกว่าจะบอกถามถามว่าคุณบอกกันก่อนพร้อมกัน
ก็เธอชอบจำชื่อร้านไม่ได้ฉันก็พูดเลย
ใช่ ก็คงตอบว่าซาลาเปาไม่ได้พูดว่ากูหลงเปา
เห็นไหมสุดท้ายก็จำชื่อร้านไม่ได้เอ้ยแต่กูหลงเป่าแป้งเขาดีจริงไส้ก็ดีแต่คือเฮ้ยเซอร์ไพรส์กับแป้งเขามากแต่ร้านอื่นก็อร่อยแต่แบบเซอร์ไพรส์ที่สุดร้านนี้ชอบด้วยที่เขาแบบยกทั้งครอบครัวมาปั้นเลยอะ
เออถ้าให้เราเข้าไปช่วยปั้นได้เขาคงให้เราเข้าไปด้วยละ
เขาคงไม่ให้แล้วค่ะสกปรก <laughs> ห้ามสัตว์เลี้ยงเข้าร้านถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะอย่าออกแดดเดี๋ยวหน้าดำ <laughs> จะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆโอเควันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องจมูกพาไปด้วยนะ จะได้พาไปกินด้วยกันบ่อยๆ